สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับยายภิญอีกแล้วนะคะ เจอกันวันนี้ยายภิญก็อยู่ที่นี่เลยค่ะอ่า park ที่ยายภิญมาเดินออกกำลังกายเป็นประจำแต่ท่านผู้ชมค่ะวันนี้กลายเป็น park ที่อยู่ในน้ำแข็งแล้วนะคะ <laughs> กลายเป็นตู้ freeze ขนาดใหญ่เลย ก็พาทุกท่านชมบรรยากาศเมืองฟินแลนด์ในหน้าหนาวนะคะ หนาวจริงๆดูสิคะ ไปค่ะ ไปดูกัน ตอนแรกยายภิญถ่ายแบบไม่เห็นสีเสื้อตัวเองยายภิญ <laughs> คิดว่ายายภิญเอาโหมดขาวดำถ่ายหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมก็คือเป็นแบบนี้เอง เนี่ยค่ะ หิมะตกเราก็มาคลุมอยู่บนต้นไม้อยู่บนต้นสน อย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นู่นก็ขาวไปหมด ป่าก็ขาวไปหมดเลยนะคะ มันเป็นปุยปุยค่ะท่านผู้ชมเป็นปุยปุยดีดีแบบมันไม่ได้เป็นแบบน้ำแข็งมันยังไม่อัดกันแน่นมันยังไม่อยู่นานก็จะเป็นปุยแบบนี้ค่ะอุ้ยท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าหิมะมันเกิดมาได้ยังไง เนี่ยหิมะนี่มันก็เป็นสถานะหนึ่งของน้ำเหมือนกันนะคะก็เมฆที่อยู่บนฟ้านะคะ ถ้าเกิดว่ามันอ่าที่มันมีอนุภาคอ่าใหญ่กว่าสองอ่าสองมิลลิเมตรถึงห้ามิลลิเมตรมันก็จะเกาะกันแล้วก็จะตกลงมาเป็นน้ำถ้าอยู่ในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิมันอุ่น แต่ว่าพออยู่ในประเทศฟินแลนด์หรือว่าทางขั้วโลกเหนือเนี่ยอุณหภูมิเขาหนาวเย็นต่ำกว่าศูนย์องศามันก็จะมีละอองน้ำมาเกาะกันนะคะ มีไอน้ำมาเกาะกัน แล้วก็ทำให้มันเป็นปุยแล้วเสร็จแล้วมันพอมันหนักมันก็ตกลงมา ก็อุณหภูมิข้างล่างมันก็เย็นศูนย์องศาหรือต่ำกว่าศูนย์องศานี่มันก็จะกลายเป็นปุยน้ำแข็งเนี่ยเป็นปุยหิมะแบบนี้ค่ะ เอ้าต้นนี้ทำไมไม่เกาะแล้วพ่อต้นนี้มันไม่มีใบดกมันเลยไม่เกาะเนาะบ้านนี้เขามาออกกำลังกายกันดีดีหนาวก็ออกร้อนก็ออกก็เดินกันอยู่นี่แหละยายภิญก็มาอยู่กับเขาก็ทำเหมือนเขาแหละหนาวก็มาเดินร้อนก็มาเดินเหมือนกันแล้วเราอยู่กับหิมะนานๆเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ เราก็มีโอกาสที่แบบว่าถ้าเสื้อผ้าไม่หนาพออะไรอย่างเงี้ยความอบอุ่นไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้เราโดนหิมะกัดได้นะคะ ถ้าโดนหิมะกัดก็จะตามมือตามเท้าอย่างเงี้ยใหม่ๆมันก็จะเป็นสีแดงๆอยู่ค่ะแต่พอถ้านานไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นสีม่วงๆช้ำๆเขียวๆนะคะ เราก็จะต้องรีบเข้าไปในบ้านไปในสถานที่ที่มันอบอุ่น ดื่มน้ำอุ่นหรือไม่ก็เอามือเนี่ยหรือมือหรือเท้าที่มันโดนหิมะกัดเนี่ยไปแช่น้ำอุ่นนะคะ ก็ฝากถึงทุกคนที่จะมาเที่ยวฟินแลนด์ในหน้าหนาวนะคะ <laughs> ต้องใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นเพียงพอนะคะ หรือว่าจะไปญี่ปุ่นไปเกาหลีก็ช่างนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกที่อุณหภูมิมันหนาวเย็นต่ำกว่าศูนย์องศาเงี้ยเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้มันอบอุ่นป้องกันหิมะกัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อกันค่ะ ดูข้างหลังยายนี่สวยไหมท่านผู้ชมอุ้ยงามเนาะ สวยอ่ะ หน้าหนาวก็สวยอีกแบบหนึ่งหน้าร้อนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่คือเสน่ห์ของเมืองหนาวเขา ถ้าหิมะไม่ตกยายภิญก็คิดถึงหิมะก็อยากให้มันตกมา หิมะตกมานี่มันดีนะคะเพราะว่ามัน อันที่มันไม่ละลายเนี่ยมันก็จะเก็บเก็บความชุ่มชื้นไว้ ให้พืชพันธุ์ในหน้าร้อนได้เจริญเติบโตเพราะไม่มีใครมารดน้ำมันเลยหน้าร้อนนะ พ่อพ่อตรงนี้สวยมากเลยพ่อ โอ้ยดูมันเกาะ มึงได้ยายภิญสิสันให้เบิ้งบัดนี้ ยายภิญกับ สิดื้อจักหน่อยอยู่ดอก เออ เห็นไหมพ่อ <laughs> มันหล่นแล้ว ท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าหิมะมันกินได้ไหม ตอนที่ยายภิญมาใหม่ๆนะคะเวลาที่เห็นหิมะมันตกลงมาอย่างเงี้ย ยายภิญน่ะ <laughs> วิ่งแล้วก็เอาปากเนี่ยลองงับงับหิมะที่มันตกมาเป็นปุยเป็นปุยนะ <laughs> ตื่นเต้นเนาะมาใหม่ๆไม่เคยเห็นหิมะเนาะ นั่นแหละแล้วก็เคยชิมมาแล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นไปทางบ้านซัมเมอร์นะคะ ก็เคยชิมหิมะมาแล้ว คือถ้าเกิดว่าที่อยู่ในเมืองแบบนี้ที่มันมี pollution ที่มันมีมลพิษอย่างเงี้ยก็แนะนำว่า <laughs> อย่ากินจะดีกว่าเพราะว่าเวลามันตกลงมาเนี่ยมันก็จะบินเกล็ดหิมะมันก็จะบินผ่านลงชั้นบรรยากาศลงมามันก็จะมีพวกมลพิษฝุ่นละอองอะไรต่างๆติดลงมาด้วยนะคะแล้วบางทีนะมันมากองอยู่อย่างเงี้ย คุณสุนัขก็มาแอ้ง <laughs> ใส่อย่างเงี้ย <laughs> จึงแนะนำว่าคือถ้าอยู่ในเมืองนะไม่ไม่กินจะดีกว่านะคะแต่ถ้าอยากชิมก็หาที่ที่อากาศบริสุทธิ์ที่มันสะอาดก็ลองดูนะคะแต่ว่ายายภิญก็ชิมมาแล้วนะคะ อันอย่างนี้แหละค่ะชิมแบบงับเลยแต่ว่าเด็กๆบ้านนี้อย่างลูกหลานอย่างเงี้ยลูคัสอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นตามสวนสาธารณะก็แอบกินหิมะบ่อยๆค่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่กันในเรื่องของการบริหารจัดการหิมะในประเทศฟินแลนด์ว่าเวลาหิมะตกลงมาเยอะๆแล้วเขาทำยังไงเขาอยู่กันยังไงเอาไปยังไงบ้างเพราะว่า มันเยอะเหลือเกินถ้าเป็นน้ำมันก็จะไหลหนีลงไปทะเลใช่ไหมคะไปลงแม่น้ำลงห้วยหนองคลองบึงลงทะเลไปแต่ว่าหิมะเนี่ยมันไปไหน มาเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการบริหารจัดการหิมะในฟินแลนด์นะคะ เนี่ยถ้าเป็นถนนสาธารณะแบบนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะแบบนี้ก็จะเป็นอ่า เก้าปุงกีเมือง อ่าเทศบาลของเมืองเมืองนั้นนะคะเขาก็จะเป็นคนดูแลยายภิญก็สิเว้าความภาษาฟินกับภาษาไทยภาษาลาวปนกันแน่ก็สร้างเถอะเนาะก็ก็สิเข้าใจอยู่ดอก อ่าก็สิเป็นเทศเทศบาลของเมืองเมืองนั้นเขาจะเป็นคนดูแลออกมาเกตหิมะออกให้นะคะ เขาก็จะมีพนักงานของเขาจ้างคนงานเขา แต่ถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะเป็นที่ส่วนบุคคลอย่างเช่นอ่าเป็นที่โรงแรมหรือเป็นบริษัทห้างร้านอะไรหรือว่าเป็นบ้านของคนอย่างเงี้ย อ่าถ้าเป็นบ้านส่วนตัวอย่างเงี้ยบางทีก็จะต้องจ้างคนนะคะจ้างคนมาเกรดหิมะออกหรือว่าหรือไม่ก็เจ้าของทำเองนะคะ แต่อย่างโปรเจกต์ที่ยายภิญอยู่เนี่ยนะคะเราก็จะจ่ายรวมไปแล้วทั้งค่าดูแลค่าอะไรทุกอย่างนะคะเป็นเขตของบ้านส่วนตัวแต่ว่ามันอยู่ในเป็นบ้านโครงการนะคะก็จะมี service เกรดหิมะออกให้เวลาหน้าหนาวนะคะ แล้วยายภิญก็อยากให้ดูนี่ค่ะ สงสัยไหมคะว่าทำไมอันตรงที่เกรดออกแล้วเนี่ยมันถึงเป็น แฉะๆแบบเหมือนเป็นน้ำแบบเนี้ย อันนี้ก็คือพอเกรดหิมะออกไปแล้วเขาก็จะโรยเกลือนะคะท่านผู้ชม เกลือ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 โซเดียมนี่ล่ะ นี่ล่ะเกลือเค็มๆนี่แหละค่ะเขาก็จะโรย เนี่ยเพื่อที่จะให้มัน ละลายนะคะให้น้ำแข็งที่มันอยู่เนี่ยบนพื้นถนนนี้มันละลาย เพราะว่าถ้ามันไม่ละลายมันจะเกาะกันแน่นมากๆแล้วมันก็จะ บาด ล้อรถแล้วคนก็จะลื่นนะคะเขาก็เลยจะต้อง อ่ะเนี่ยใส่เกลือ ข้อความนี้เขาเขียนว่า Lumen vastaanottopaikka ก็มันก็แปลว่าอ่าที่ที่รับผิดชอบ อ่าสถานที่ที่เขารับผิดชอบเกี่ยวกับหิมะนะคะ ข้างในนู้น ข้างในนู้นเข้าไปตรงนู้นก็จะเป็นที่ที่เขาขนหิมะมาทิ้งนะคะเพราะว่าในบางปีเนี่ยหิมะตกมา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 กอยู่ในเมือง อ่ารถเกรดก็จะเกรดออกจากถนนไปไว้ข้างทางเสร็จแล้วมันก็จะกองเป็นภูเขาเหล่ากาคนเดินทางสัญจรไปมาก็ลำบาก ก็จะมีเขาก็จะไอใช้รถสิบล้อเนี่ยไปขนมา แม็ก แบ็คโฮตักใส่สิบล้อแล้วก็ขนมาแล้วก็มาเทตรงนี้ค่ะ เอามาเทไว้ตรงนี้แล้วสำหรับเมืองที่ยายภิญอยู่นะเมืองวันต้าที่อยู่ใกล้สนามบินเนี่ยเขาก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ นี่ยายภิญเห็นอีกคันหนึ่งกันสีเหลืองคันนี้ใหญ่มากรถเกรดหิมะแบบใหญ่เลยเออสวย <laughs> ดูโอ้ยใหญ่มากเลยท่านผู้ชมมีหลายตอนต่อกันมากเลยโอ้ยสองสามผาน ผานไถข้างหน้าน่ะผานเกต โอ้ย เจ๋งอ่ะ เฮ้ยชอบ <laughs> รู้สึกว่าบรรดาหนุ่มขับแทรกเตอร์ทั้งหลายก็ตื่นเต้นกันนะเพราะว่าวันนี้อ่าเป็นวันแรกที่หิมะตกยาวนานนะคะข้ามวันข้ามคืนเลย นั่นแหละแล้วพวกหนุ่มๆเขาก็ขยันกัน <laughs> เห็นวิ่งเต็มเมืองเลยวันนี้ อันนี้เราก็แวะมาที่อันศูนย์เบนซ์นะคะเพราะว่ารถคันใหญ่ของยายพินกระจก ร้าว อ่า ก็เลยจะมาติดต่อขอ เปลี่ยนกระจกนะคะก็เลยมาเห็นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> รถเบนซ์แช่แข็ง <laughs> ดูนะคะจอดอยู่เนี่ยเบนซ์ทั้งนั้นเลยแต่แช่แข็งอยู่ นั่นล่ะแพงปานไหนก็แช่แข็งไว้บ้านนี้นะ โอ้ย ดูสิ ปานของห้าง ปานของถูกเนาะค่ะ <chuckles> ปานบ่มีราคาไปจอดแช่น้ำแข็งไว้ทั่วไหม
Aika kallis Benz tämä
นี่
valkoinen.
นี่ คุณตาบอกว่าอันนี้เบนซ์ใหญ่มาก
Yli satatuhatta euroa.
อืม โอ้ย มาดูรถเบนซ์แช่แข็ง อืม ข้อยว่ามันจอดแช่แข็งแต่รถเจ้า <chuckles> รถอยู่ศูนย์เบนซ์เขาก็จอดแช่แข็งคือกันเฒ่า อืม โอ้ ชีวิตเนาะบ้านนี้ โอ้ นี่ล่ะ ชีวิตอีกแง่มุมหนึ่งในขั้วโลกเหนือนะคะ อืม เอาดูสิคะท่านผู้ชมเมื่อวานหิมะตกทั้งวัน แล้วก็เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนด้วย ดูสภาพ ดูระเบียงบ้านยายภิญ โอ้ย ดาวเฮบอยมาลาดดีเนาะ ขาว ขาวสวยจริงๆเลย ดูต้นคริสต์มาสใหญ่เฮ้ย ขาวสวยมากเลย อันเนี้ย หน้าหนาวของแท้มาแล้ว ดู ต้นสนบ้านยาย เต็มไปด้วยหิมะ โอ้ย ดูออกมาข้างนอกสิมาเด้อพี่น้องเอ้ย เมืองไทยขันฮ้อนก็ได้ ทางนี้จะเป็นหนาวดีคัก โอ้ย หิมะตกงามแฮง ขาวไปหมดเลย โอ้ย นกน้อยก็ยังมาเล่นหิมะดู มันไม่หนาวเหรอ เราจะไปดูคุณตาทำความสะอาดเทเรสกันนะคะ เวลาหิมะตกมามากๆแล้วก็ต้องทำความสะอาดเทเรส ปุ่น โอ้ย ได้ของเล่นดีคัก ฝรั่งบาดนี้ ท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็ไปเที่ยวด้วยกันทั้งวันเลยนะคะดูบรรยากาศหน้าหนาวนะในเมืองฟินแลนด์กันนะคะเป็นยังไงคะชอบไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ เอาคุณตาอย่าเล่นอย่าเล่น <laughs> ลาท่านผู้ชมก่อนวันนี้ยายภิญก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกับยายใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายคุณตาบ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมก่อนค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนค่ะบ๊ายบาย <laughs>